สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็ได้ผักชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เคยทานนะคะ อันนี้เป็นผัก ยอดมะกอกนะคะ ซึ่งพี่สาวที่อยู่บ้านติดกันนะคะเขาเก็บมาให้นะคะ เป็นมะกอก นะคะ ยอดมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆเหมือนลูกมันเหมือนลูกมะกอกนั่นแหละนะคะ ก็จิ้มกับน้ำพริกอร่อยค่ะ จิ้มลาบจิ้มกินกับ พวกส้มตำอะไรก็อร่อยนะคะ ใครเคยทานบ้างเนี่ย ดูนะคะชัดๆนี่ มะกอกนะคะ ยอด อ่อนๆนะคะ กินอร่อยอร่อยกับน้ำพริกค่ะ จิ้มลาบจิ้มอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้เปลี่ยนที่มากินข้าวนะคะ เปลี่ยนที่กินข้าวกัน โอเค ดูนะคะ
និយាយទៅអុយเองទៅណា
โอ้มีน้องสาว เขาแซวว่าเราพูดคนเดียว ไม่ได้พูดคนเดียวพูดกับแฟนเพจนะ FC แล้วก็เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะ
อ้าว เกาะมาเลย
คะ
ทำไมไวจัง
เราไม่ได้คุยคนเดียวเนาะ <laughs>
ตังค์100ไม่มีเงินสักบาทเลย
นี่
เราคุยกับเพื
จะไป งั้นก็รีบจนเนาะ
่อนๆนะ
ว่าจะเอาน้ำแต่ส่วนนะ
โอเคนะคะทานข้าวยังคะใครยังไม่ทานข้าวแวะมาเอามะกอก ไปทานค่ะจิ้มน้ำพริกอร่อยอร่อยจ้า
งั้นก็รีบจน
นั่น เรามีผู้อยู่ร่วมกันหลายคนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม